โอ้ยเหี้ยดังตกใจเสียงเหี้ยอะไรวะ
จริงนะ จะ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 
อยู่ดีมันก็แต่ใจกูเหี้ยตะเกีย
นี่ไงโอ้โหมันคือมาปุ๊บมันก็เห็นเลยว่า
โคตรสามช่าไอสัตว์
เราจะมาแสดงให้คนดูว่าการดับเพลิงมัน
มีภาษาไทยด้วย
การดับเพลิงมันไม่ได้ยากมันง่ายๆอ่ะใครก็เป็นได้นักดับเพลิงอ่ะโชว์ให้ดูเลย
ไอ้เหี้ย ที่ไหนไอ้เหี้ย tutorial ไม่เห็นมีเลยไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นก็ออนไลน์ไปเลย
W A S D crouch
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูไปกดเข้าแล้วเนี่ย Academy อะไรเนี่ยโอ๊ยไม่เอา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 ไม่ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
S left shift ใส่หน้ากากกด M
มีใส่หน้ากากด้วยเหรอชิบหายแล้วไง
เออไม่มันมีไฟไงไฟแบบไฟควันไง
โอ้โห
ใส่หน้ากากกด M เปิดไฟฉายกด F Interact กด E Nozzle Spray Pattern คือที่อะไรอะ
nozzle spray ไอสายหัวฉีด
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยชิวๆโอ้ ของยังอยู่ในสายเลือด
เนี่ยแบบเออ ไม่จำเป็นต้องจำอะไรด้วยซ้ำ
เนี่ยเห็นไหมใน background มันมีไฟไหม้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปจัดการถึงที่เลย
เองนะ
เฮ้ยรถแม่งเหมือนรถปู่แม็กเลยวะ มีมีเปิดไฟเปิดไฟเลี้ยวด้วย
ใช่เหรอ
มีเปิดไฟเลี้ยวด้วย
เออว่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮียจะมีรถบนถนนด้วยวะ
air horn ก็คืออะไรไอ้แตรอะ
แต่มีไซเรนด้วยวิววิววิว
ป่ามันอยู่ไหนเนี่ย
อ่ะมันโหลดอยู่อะดิ
Emergency Lightning คืออะไรเนี่ย
ไฟฉุกเฉินไง
Ignition แล้ว Ignition น่ะ
หรือเปล่าไม่รู้ ignition เหรอจุดไฟเผารถมั้งไม่รู้อ่ะ
<laughs> เผารถ อ๋อคือแบบเขาเรียกว่าไงแบบ แบบข่มข่มไฟที่มันไหม้อยู่ในตึกอะก็แบบเอ้ยรถกูร้อนกว่าเด้อเฮ้ยไอ้เหี้ยดับได้แล้วไอ้เหี้ยกูไปกด
เออน่าจะใช่
Academy อะไรเนี่ย
ออกเลยออกเลยอะไรดูดิเฮ้ยมีสร้างโอ้ยมีคนเล่นอยู่ด้วยวะ <laughs> มีคนเล่นอยู่ด้วยวะแม่งมีห้องด้วยเดี๋ยวก็ลอง host ดูดิ number player อุ้ยมันมันมันดังยังวะ
ปรับเมาส์ไม่เห็นจะช่วยคุยเลยเลยไอ้สัส
password secure เอ้าอะไรวะเอ้าไปกดอะไรเนี่ย
แล้วกูจอยมึงยังไงกูกดไอ้เหี้ยมึงเอ้ยกูกดจอยเกมได้เลยว่ะ
กูกู <laughs>
เอ้ยกูจอยมึงไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เพจเกมแม่งภาพสวยออกมาให้คอมกูจะพัง low quality กู low ไหม
เชิญกูว่า
low quality มันปรับไงวะมันปรับไม่ได้เอ้าทำไมแม่งปรับได้แต่ high กับ high กับ ultra วะเนี่ยชิบหายแล้วไง เฮ้ยอะไรเนี่ย
แพ้ละ
เฮ้ยอะไรวะทำไม shadow quality มัน high มันปรับอันนี้ไม่ได้เหรอโอ้โห
มันมี medium ไม่ใช่เหรอ
นี่เหรอ
ตอนแรกของกูเป็น medium แล้วพอกูกดปุ๊บแล้วก็เป็น high คืออะไรวะไอชิบหายมันเป็น high ไปแล้ว
ก็ใช่อะเดี๋ยวเอาไงดีวะเนี่ย
แพ้แล้วเนี่ย ทำไมอะไรคือการกด restore to default ซึ่งมันกลายเป็นเกย์วะ
Particle quality medium ไปอันโอ้โห anti aliasing low ไปเลยคอมยังกากาอยู่มัน anti aliasing อะไรเอ้าชิบหายแล้วเกมพังเลย
ปรับโลไม่ให้หมดทุกอย่างไงไอ้เหี้ย
โตอยู่แล้วอะแล้วทำไมเกมกูมันไม่เอาเต็มเนี่ยเอานี่เอาชิบหายแล้วเกมเอาเกมกูพังแล้วไงเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรขึ้นเฮ้ยช่วยด้วย
แล้วนี่กูจะจอยเกมมันยังไงนี่ไง host Swedish guy กูเจอแล้วไอ้สัตว์จอยห้องไปแล้ว
ไอเกมมันโคตรเจ๋งอะมีโดดปะอีไม่โดดด้วยปะเฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะ
เหี้ย โอ้เสียงดังชิบหายเลยมึงอยู่ไหนอะ
เออ
มึงอะอยู่ไหน
กูไม่รู้
มึงอยู่ station เท่าไหร่
เออ
มันเปิด map ไงเนี่ย
กดบนซ้ายไง
มันบนซ้ายมันไม่เห็นใครเลยอะกูอยู่ station สามเนี่ย
ดูไงอ่ะโอ้อยู่ station สี่ไอ้เหี้ย
เอ๊ะมันเล่นไงวะ
มึงจอยกูมากูไม่รู้หรอกมันเล่นยังไงแต่มันอะ
บ้าแล้วกูกดออกจาก minimap ยังไงเนี่ย
กดเข้า minimap ยังไงอะ เฮ้ยเสียงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเสียงมีเสียงต้องการความช่วยเหลือเฮ้ย
มึงแบบกด tab แบบ
ไปเลยไอ้รถกูมันไม่มีไฟได้ไงวะแล้วกูออกลงจากเฮ้ย เฮ้ยกูกูอยู่ไหนเนี่ยมันมันมันเปิดไฟฉายไงอ๋อ F
อยู่ข้างบนตรงกลาง
ไอ้เหี้ยโคตรไกลเลยชิบหาย
มึงอยู่ไหน
กูอยู่ station สาม
ไม่เป็นไรไว้ปีน
มันมืดพอดีเนี่ยแล้วมันมองไม่เห็นเนี่ยแล้วไหนกูไปบังรถได้ปะ
เฮ้ยของมึงมืดเหรอของกูสว่าง
ใช่แล้ว เฮ้ยเชี่ยกูยืนหน้ารถรถแม่งจอดด้วยอ่ะเฮ้ยนึกว่ามันจะขับทะลุกูเฮ้ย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 อะไรเนี่ยโอ้โหแล้วขับ
ทีเหี้ย world map
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฉย
ก็ใช่ไง
อ่ะเดี๋ยวกูขับไปหามึงด้วย
ขับรถได้ไงอ๋อไอ้เหี้ยขับรถด้านซ้ายป่าวะ <laughs> กูไปขับด้านขวา
กูขับเลนที่รถแม่งมาแบบอีกทางเนี่ย
แล้วกูต้องเล่นไงเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่รู้อะไรไม่เป็นน่ะ
ไม่รู้
มึงมาขับไปให้เจอก่อนก่อน station ไหนกันเนี่ย
กูอยู่ station สอง
ผมแม่งอยู่คนละที่กันหมดเลยเหรอ มี warp ไหมทำไมของกูมันมืดวะถ้า map แม่งไม่บอกด้วยว่ากูอยู่ไหนใน map เนี่ยแล้วกูจะรู้ได้ไงว่ากูขับถูกทางหรือเปล่าเนี่ย
เหี้ยอะไรวะไอ้เกมกูมันบ้า
อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะเอ้ยไฟแดงไฟแดงไฟแดงอะไรอ่ะเอ้าโอ้โห
ไอ้เกมกูมันบั๊กไอ้สัตว์แล้วแบบรถรถในสถานีกูมันจมดินไปแล้วไอ้เหี้ย
ต้องงี้ดิวะ
ไปเจอกันที่สถานีเลยนะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวกูขอดูก่อนมันเปิดไฟแบบไฟเลี้ยวไงวะซ้ายไอ้รถนี่มันไม่มีไฟเลี้ยวแน่ไอ้รถเล็กๆเนี่ย
ไม่ได้เลย
เอ้ากูขับรถชนคนอื่นเขาเฉยเลยโอ้โห
มึงอยู่ไปเจอกันที่ station ไหนนะ
ไม่รู้อ่ะเลือกเลยทั้ง station กูอยู่ไหนกูอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลย
station สองแล้วกันอยู่กลางๆดิ
เออเอาไงดีวะเนี่ยแม่งทางหลงทางแม่งไอ้นักดับเพลิงกูยังไม่รู้ทางไปไอ้นี่เลยสถานีเลยเนี่ย
อันนี้มันความสมจริงไงนั้น
แล้วกูขับแล้วเอาเอากู
อ๋อกูเห็นแล้ว
<laughs> กูพาว้ายว้ายมาแล้ว
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูขับไปสถานีสองใช่ป่ะสถานีสอง
สถานีสองอ่ะ
โอ้ยกูชนไอ้สัตว์อย่าขวางไอ้เหี้ย เล็ก
Teleport to station ได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
กด Tab แล้วก็ Find Station แล้วก็กด
เนี่ ย
ไอ้เหี้ย teleport ได้
Station แล้วกด Teleport to station
ก็ไม่บอกโอ้ teleport เลย
อะไรนะ ที่มีน้ำมันด้วยสัตว์
teleport ไป station ได้ teleport to station เฮ้ยไปแล้วเฮ้ยมาแล้ว
ไม่ tele ไงอะ
กด Tab อะแล้วก็มึงก็กด find station อะ
Station number teleport to station
ไอ้เหี้ยมันปิด map ยังไงวะเผื่อไปกดเปิด map ไอ้สัส
กด Tab แล้วก็กดที่ World Map อีกรอบ
เฮ้ยเรามันเริ่มไงอะเราเราจะช่วยคนผู้คนยังไงอะเราต้องเข้าไปดูอุปกรณ์ก่อนไหม E เพื่อเปิดประตูเฮียเฮ้ยโอ้โหอย่างเจ๋งเฮีย
ไหนพวกมึงอยู่ไหนวะ
เข้ามาในห้องอะ ไม่มีทำไมมีโต๊ะ
เหี้ยแล้ววะ
Firefighter Swedish Guy
Close connection เนี่ยโอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหายละกูไม่รู้เรื่องอะไรเลย discharge combination อะไรวะ
อุ้ยเฮียจู่มึง
อะไรอะนี่คืออะไร
อะไรคือ charge discharge วะ
ช่วยด้วยใครก็ได้ที่มีประสบการณ์ช่วยด้วยเฮ้ยกูถือเอ้ยเดี๋ยวกูถือกูถืออะไรอะ
กูมีกูมีกูมี
กูถืออะไรวะเฮ้ย
เฮ้ย
มันคือหัวหลายแบบปะ
คำ
นี่คืออะไรเนี่ยกูทำอะไรเนี่ยมึงดูกูดิกูลากอะไรไม่รู้เนี่ยมันฉีดยังไงอะ
มันต้องมันต้องเติมก่อนว่าอะไรอย่างงี้ปะ
เอออะไรต้องเติมก่อนปะวะเติมไง access equipment เกียร์เออโหมีถูของนี่แบบ chainsaw
เจสันแมน
กูถืออะไรของกูเนี่ยเต็มกระเป๋ากูไป
เก็บของ เก็บของยังไงวะเอาเอามันออกไปจากมือยังไง
แล้วทำไมเสื้ออยู่ตรงตูดกูวะ remove all อ๋อแล้วมันมีไอ้ไอ้เส้นเส้นที่มันติดตรงมือกูมันออกไม่ได้ดิ
เฮ้ยกดอะไรอะ มันคือเหี้ย
นี่คืออะไรเนี่ยใครไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยใครซันรถอ่ะ เฮ้ยมันปลดกด
นี่ไง
tab
ไม่รู้ไปเลยอ่ะ
ออกแล้วไอ้เหี้ยเส้นออกแล้วเส้นออกแล้วขึ้นรถแล้วก็ลงอะ
เฮ้ยมันต้อง เฮ้ยกด tab แล้วมันมีมันมีเนี่ยดูได้ว่ามันเกิดเหตุตรงไหนมานี่ดิพันหนึ่งสามศูนย์ศูนย์วอชิงตันเฮ้ยมันมี teleport ไปได้เลยนี่หว่าเดี๋ยวนะ click any house to assign yourself
ไม่เอาไม่เฟี้ยวอย่างนั้นต้อง
เออมันมันไม่มันมันมันเลือกไงอ่ะอ๋อเนี่ยกดหนึ่งห้า scrap road
ต้องจำทางไงเหมือนกับในชีวิตจริง
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำ
เฮ้ยเวลาต่างเหมือนกันอะ
เฮ้ยมี change role ด้วยอ่ะเฮ้ยมันมันไปมันมันไอ้บ้านแม่งเผาแม่งไหม้หมดแล้วมั้งเนี่ยไอ้สัตว์บ้านมันไหม้หมดแล้วเฮ้ย
เห็นเป็นสไปเดอร์แมนสับในตู้
เรื่องไงมันไม่มันยังไม่รู้ที่เลยเนี่ย
ไปดิ
emergency ดิพันสามร้อย
กูว่าเราต้องกูว่าเราต้องขับไปเลยไหมเฮีย
เอส บี command นี่ไงเอากูเอากูเป็นกัปตันอะไรเนี่ยกูรู้ว่ากูกดมั่วแล้วอ่ะสามพันห้าร้อย
เออ
Spice Road เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยใกล้ๆนี่เลยเนี่ยใกล้ๆเลยเนี่ยไปดิไปดิไปดิ
มึงขับดิมึงขับดิมึงรู้อะ
ขับไปดิขับขับขับเออมึงขับรถได้ไอ้เหี้ย
เหี้ยกูอยู่ใน
อะไรมันอ่ะ
กูอยู่บอร์ดหลังแล้วกูแค่เห็นอยู่ข้างมุมข้างในนะ
มันมี มันมี ไปแล้วไปแล้ว
ทำไมรถมันเร็วจังวะ
เอ้ยขับไปไหนวะ
มันอยู่เนี่ย
อันนี้ใครขับวะ
มันเข้าทางไหนวะออกทางนู้น
ไอ้คุย
เปิดไฟแล้วเปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยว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 
มันต้องเปิดแล้วแหละไอ้เหี้ยมันขับอยู่เนี่ย
เลี้ยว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 โอ้โหพอดีเป๊ะโอ้โหเข้ามาได้สวยงามนั่นไงนั่นไงเห็นว่านั่นบ้านของนั้นน่ะ ตีกันแล้วมาถึงแล้วมาถึงแล้วตีกันแล้ว
เจอแล้วโอ้โห ไอ้เหี้ย มาได้ยังไงวะเนี่ยไอ้สัตว์
เอ้ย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 
ไปไปเหี้ยไป
เอาเอาคุมน้ำก่อนดิปั๊มปั๊มปั๊ม
ก็ก็
panel ยังไงอะ tank fill tank to pump เอาปั๊มแล้วไอ้เฮียนี่เล่นยังไงวะ mayday mayday อะไรวะ easy pumping
เฮ้ยเฮ้ยมึงดู กูดิมึงดูกูดิมึง
water intake
เหี้ยกูตายไอ้สัส
ดูกูดิ
มึงได้ได้ไง
มันบอกว่า waiting for อาร์ ไอ ที to rescue you
มึงตายได้ไงมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่หน้าประตูไอ้เหี้ย
ไหนวะ
ไหนวะ ก็คือช่วยมึงยังไงอะ
มันเป็นยังไงอะ
ช่วยยังไงวะ
เอาไอ้เหี้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ ได้
S E ดู Open or Close Door พ่อมึงกูจะอุ้มเพื่อน
Press enter to give up กูตายเลย
คือดับไฟไงวะ
ไอ้เหี้ยกูแม่งอยู่ station สามเลยเนี่ยเฮ้ยตรงไหนเนี่ยที่เราอยู่อ๋อตรงนู้นกูวิ่งกูวิ่งไปแล้ว
กูอยู่ไหนวะ
กูกูกูวิ่งไปตอนเนี้ย
โอ้ยมีฟ้าผ่าด้วยสัตว์มีฟ้าผ่าด้วย
ไอ้เหี้ยมึงหาวิธีเอาสายยางออกมาฉีดน้ำก่อนดิอ่ะ
มันเปิดประตูไงมันล็อกไอ้เหี้ย
พวกเหรอต้องเอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ใครมันขับรถที่จะชนกูเมื่อกี้
เข้าห้องน้ำก่อน
เอารถนั้นหายไปไหนแล้ววะเอาไอ้เหี้ย
กูเข้าไป
ไอ้สัตว์มันฉีดยังไงอ่ะ
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
เฮ้ยกูต้องใส่หน้ากากกันแก๊สก่อนว่าเอ็ม เห็นใส่ได้เลย
ไปเก็บหน้ากากกันด้วยจริงไหม
กูไม่มีหน้ากากแน่เลยว่ะเฮ้ยเอาน้ำมาฉีดดิเดี๋ยวกูกูเซียนเรื่องเนี้ยเดี๋ยวกูจัดการเอง
เอ้ยฉีดน้ำเหรอ
Pump panel นี่ไง
แล้วกูลงรถแล้วกูมาโผล่ที่ไหนของโลกวะไอ้เหี้ยทำไมกูลงรถแล้วกูมาโผล่ที่
Easy pumping
station สามวะ
water intake pump โอเอาเอา fire hydrant ก็ได้เอาไม่สนแล้วเอาสายฉีดมาฉีดดิ No connection
ก็ได้สายฉีดแล้วมาฉีดไงวะไอ้เหี้ย
ฉีดไงอ่ะเอากูฉีดเอ้ยกูได้สายฉีดแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ไหน
มันมันลามไปบ้านอื่นแล้วมันฉีดไม่ได้ไม่มีน้ำ
มึงอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยเหี้ยต้นไม้เสือกขับผ่านไม่ได้ไม่สมจริงเลยสัตว์
จริงนะ
เอาเหี้ยแล้วกูขับเลยปาก ทางอีก
Water Girl ไอ้เพิ่งเห็นเปลี่ยนชื่อ
Water Girl
ใครมันขับมาชนอะไรวะ
รู้ได้ไงวะ
ยินเสียงแม่งดังมาถึงนี่เลยเฮ้ยโอ้โหมี
กูมาแล้ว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 นี่นี่นี่กูเอานี่มาแล้วไอ้ทีม
ladder ladder ด้วยว่ะ hydraulic ram อะไรวะ
มีพัดลมมีพัดลม
ต้มเหรอเอ้ยกูเอากูเอาเอ้าเอาบันไดกูอ่ะกูใส่จะเก็บห้าห้าสิบ feet ladder นี่ไงได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้วพอแล้ว
นี่พีมไอ้เหี้ยมันมีแบบที่ต่ออะไรตรงนี้อยู่เนี่ยเนี่ย grab hydrant wrench ที่อะไรเนี่ยเหี้ยไม่รู้เหมือนกันอะเฮ้ย
พัดลมมันดับไฟได้พัดลมมันดับไฟ
เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
ได้
อะ
ไฟมันจะดับแล้วไอ้เหี้ย
อารมณ์ดับไฟเหี้ยเลยวะเฮ้ยมันต้องเอาไปไว้ใกล้ๆเปล่า
เดี๋ยวมึงก็ตายหรอกไอ้เหี้ย
นี่อ่ะ
ถ้าวางมึงแม่ง
<laughs> แล้วบันไดกูมันเป็นอย่างเงี้ยเอ้ยนี่ไงได้แล้วปะเนี่ยเฮ้ย <laughs>
ไปแล้ว
เฮ้ยเราไปทำอะไรสักอย่างดิวะ
ทำอะไรอะ
ไอ้เหี้ยเอาไฟมาดีมันลามไปบ้านอื่นแล้วเนี่ยนักดับเพลิงภาษาอะไรเนี่ยหรือมันต้องไปใส่กับไอ้นี่วะแบบไอ้ตรงไอ้นี่วะไอ้ไอ้ไอ้
เอาเรนจ์นะ
hydrant อะ
เย้ยไม่เคยดับเพลิงมันดับกันยังไงวะ
มันดับยังไงวะนักดับเพลิงเขาทำกันยังไงอะว่าก็หมู่บ้านมันไม่น่ารอดแล้ววะ
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยกูรู้สึกเหมือนกูกูทำอะไรบางอย่างวะ
ใครมันเอา ไอ้เหี้ยไฟแม่งลามเต็มหมดเลยเนี่ยคืออะไรอะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้ตรงนี้มันไฟลามแบบหนักเลยตรงเนี้ยช่วยด้วย Mayday ไอ้เหี้ย Mayday
พัดลม ดิ พัดลมเป่าดิ
Mayday ไอ้กูตายกูตาย
เฮ้ยเหี้ยไฟมันลามใส่ไอ้ถังแก๊สแล้ว
ก็ใช่ไงมันจะระเบิดแล้วเนี่ยทำทุกอย่างดีเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยกูจะถังดับเพลิงเฮ้ยถังดับเพลิงถังดับเพลิงเว้ยถังดับเพลิงเว้ย
ปิดไม่ได้ เอาไปเอามาจากไหนอะ
<laughs> อยู่ในทูอ่ะกูไม่กูไม่ใช้ water hose อะไรเหี้ยถังดับเพลิงอะไรเหี้ยมันไม่ดับให้กูเลยไฟ
ดับเพลิงบ้านทางข้างหลังเลยเหรอ
ไฟมันแรงเกินไง
มัน ไฟมันแรงเกินน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟฉันรู้ดีหายแล้ว
เหี้ยอะไร
ลมพัดลมพัดลม
ไม่เห็นช่วยเหี้ยเลยกูจะตายแล้ว
เฮ้ยควันควันมันลามควันมันลาม
เอ้ย
เฮ้ยกูกู เฮ้ยมันได้มันได้ผลมันได้ผลเว้ยมันได้ผลเว้ยไอ้เหี้ยชุดแม่งยังไม่มีใส่เลยนี่ปะเนี่ย
เอาไป
hazardous gear นี่ปะเนี่ยเอ้ย
เฮ้ยเอาไปไหนอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮียเฮ้ยกูแม่งโคตรเถื่อนอ่ะกูนึกบุกบุกบ้านได้เลยปะเนี่ยไปเลยเฮีย
กูไม่รู้ทางไอ้สัส
<laughs> กูตาย
สเปนิชคอเมเดเฮ้ย rescue bag กูมี
โอ้
rescue bag ไอพีมอยู่ไหน
กูตายแล้ว ควันเข้าปาก
เอ้ยควันเข้าปากอะเฮียกูเอาไป
ทำไมมันเป็นหิมะตกแล้วมันมีแบบฟ้าผ่าเต็มเลยเว้ย
ว่าไม่ใช่หิมะตกว่ะกูว่าน่าจะเป็นควันเลยสักอย่างหนึ่งเฮ้ยกูดับไฟในบ้านได้
ได้ไงอ่ะ
เอาถังดับเพลิงยัดเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ยพี่กูดับไฟได้แล้วบ้านนึง
เฮ้ยใช่เหรอ
เฮ้ยเลือดกูจะหมดเลือดกูกำลังจะหมด
นี่คืออะไรรถอะไร Enter Officer Seat ใครมันดับอะไรวะ
เหี้ย
Pump panel
กูเข้าไปดับไฟด้วยตัวของกูเองไงไหนเหี้ย
นี่ water intake แล้วมันไม่มีเว้ย เราแม่งไม่มี water เข้าเว้ย
แล้วแม่ ไม่รู้ว่าดับไฟได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูกูได้แล้ววะ กูกูได้แล้ววะ
ไอ้กูดับไฟได้บ้านหนึ่งแล้ว
เฮ้ยกูได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้วกูได้จริงกูได้จริงกูได้จริง
เหี้ยทำไงวะ
เฮ้ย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 
ได้จริง
ทำไงวะ
นี่ไงแล้วนี่ไงแล้ว
เปิดประตูดิเปิดประตู
กระแทกประตูเข้าไป
มันล็อกไอ้เหี้ย
เอาขวานมาเอาขวานมาไหนประตูวะคือไม่เห็นประตูอ๋อ
ไอ้ควาย
มันมีสายเหี้ยเต็มไปหมดเลยวะ
ไม่ใช่
ก็ใช่ไงสัตว์
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเนี่ย forcibly entry to กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูจัดเองกูจัดเองกูจัดเอง
เออเนี่ย forcible entry แน่เลยนี่ไงจัดดิจัดดิกระทุ้งเข้าไปกระทุ้งเข้าไปอะไรมึงทำอะไรของมึงเนี่ย
กูงัดอยู่กูงัดอยู่กูงัดอยู่
ทำอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ย
กูแม่งโคตรเก่งเอาเลยพิมพ์
จัดนักนี่กันแล้วนี่กันแล้ว
เย็ดมันไม่ใส่ชุด เย้ไม่ใส่ชุดอะไรด้วยโคตรเท่พวกเราเลยเป็นมะเร็งปอดตาย้
เฮ ยเฮ้ย
บ้าน
เฮ้ยรอดได้ กูจะตายแล้ว
ช่วย ช่วยกูด้วย
กูจะตายแล้ว
กูก็ออกบ้านไปก่อนดิแล้วค่อยกลับห้องใหม่
ไม่เอาไม่ยอมเว้ยไปแล้วกูจะตาย
ไม่เอาเลย ไอ้ปาล์มช่วยด้วย rescue rescue ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กูลงมากูลงมา
ไอ้ป่ามาไอ้ป่ามาไอ้ป่าเอา med kit มา
ไม่ได้
เอา med kit มา
เออไม่ได้คิดอยู่ไหนวะ